ไม่มีที่อยู่
คู่นี้มาอยู่นี่มา
เย้
ที่พื้นนะ
ค่ะ
เกรฟไปอยู่กับปอ
อีต้นท่าใหญ่มาก
เพราะเดี๋ยวครูจะใช้บริเวณตรงนี้เดี๋ยวมันแย่งซีน
เพิร์ดอะไรก่อน ผมนั่งไก่ต้นนะหรือ ผมนั่งตรงนี้ครับ
นั่งนั่งนั่ง เอ้ยเดี๋ยวนะ นั่งปะ
ต้องนั่งหลับ
นั่งยังไงนะตี้นั่งยังไง
นั่งหลับตา
ไม่ต้องนั่งหลับตาลูกซบพี่เขาปะ
อ๋อค่ะ
แซดแซดปะจับหัวดีกว่าจับหัวจับหัว
นั่งท่านี้ทั้งเรื่องเลยเหรอครับทั้งเพลง
ทั้งเพลง
โอ้
ไม่ก็นั่งอย่างนี้ไปดิก็นั่งอย่างนี้ไปดิ ยืนดีกว่าต้นอะฉันให้
ไม่นั่งท่านี้ดีกว่า นั่งท่านี้
ยืนยืนยืนให้สองคนนี้มันนั่งปะ ยืนหลังเปียโนปะ แต่ต้นต้องนั่งว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกได้
นั่งตรงนั้นนะนั่งตรงนั้นนะ จริงๆต้องนั่งอย่างนี้ด้วยอะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ
เมื่อยมะสัก 3 นาที
ได้ แต่ซ้อมไม่นั่งนะ
ตอนไม่ต้องนั่งแต่ขอดูขอฟีดไว้ก่อนขอสัก30
ครับ
วิ ชันก้นขึ้นมา นั่งเงี้ยนั่งกับครูอะ
คือบางทีต้องแข่งไปนี่
อย่างนี้ อยู่ท่านี้นะแล้วถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ประมาณนั้นแล้วปอไหนท่าไหนปอท่าไหน เกรฟแค่ซบหลังพอลูก ซบแบบเขาไม่ใช่ ซบแบบเนี้ย
ไม่นั่งตรงไม่หิว
อ่ะขอดูท่าหน่อย1 2 3ฟรีด อยู่ท่านี้ป่ะ จำไว้นะ จำไว้นะ
ผมพี่
อ่ะปั๊มยืน ต้นอนุญาตให้นั่งปกติได้คนอื่นฟรีไปก่อนคนอื่นฟรีไปก่อนครูจะดูว่ามันแย่งซีนหรือเปล่าเปิดเพลงน้องปั๊มให้หน่อยเบน
เบนฝรั่ง
ฝรั่ง ทำงานหน่อยเปิดเพลงให้หน่อยเพื่อนไม่ว่าง
เปิดเพลง
ใช้ซีดีฝรั่ง
อันนี้ก็เหมือนกันเบนเบนเบนไฟเฟดทุกคนถอยหลังไปแซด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  น้องต่ำขนาดนั้นก็หยิบไม้นะ
เสื้อเหม็นมาก
เด็กๆขอให้ทุกคนจำว่าเราหยิบไม้ที่ไหน เพราะว่าสมองอันน้อยนี้ของผู้3 คนเริ่มเบลอแล้ว <laughs> นะครับ ของต้นตรง main stage ตรงกลาง main stage ของปั๊มตรงประตูของน้องนิวก็ตรงประตูเหมือนกัน
ประตู
ของน้ำแข็งกับนัตตี้อ่ะเดี๋ยวครูจะเพิ่มให้แบบเหมือนน้ำแข็งอ่ะหยิบไมค์ให้นัตตี้เลยในซีนร้องดิเข้าใจป่ะ
อ๋อ
มองส่งไปมองไปหาเขา อันนี้เดินไปนิดนึงเดิน
มันไม่ถนัดเลยว่ะมันเป็นธรรมชาติ
ส่งไป
ต้องอย่างนี้
รู้ไหมว่าใจมันวิว
ดีดี
เมื่อตอนที่เธอบอกลา
บอกคนดู
รู้ไหมว่าฉันโหยหา
เธอเนี่ย
เมื่อตอนที่เธอจากไป
หันมา
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
ไม่เหมือนไม่กล้าบอกจริงๆอ่ะยังไม่ต้องเดินนะ
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน
บอกคนดู
ว่าใจฉันมีแต่เธอ
เหมือนแบบบอกคนดูแล้วแบบเหมือนส่งไปทางเนี้ย
รู้ไหมว่าคนคนนี้
อันนี้เดิน รู้ไหมว่าคนคนนี้เหมือนเล่าเรื่องไป
มันเฝ้าแต่พร่ำแต่เพ้อ จะกินก็เห็นแต่หน้าเธอ จะนอนก็นอนไม่ได้ รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิด
เราใกล้ชิดที่เนี่ยคือที่ที่เราใกล้ชิด
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด
ที่เนี่ยที่นี่ที่เราใกล้ชิด
แต่ตอนนี้เธอจากไป
มองไปตอน บอลห่างเดินตอนนี้เธอจากไป
ใจเธอคงสับสน
เหมือนใคร
มันเหมือนกัน ไม่รู้จะหนาวหรือร้อ
อ๋อขอโทษอยู่นี่อยู่นี่ไม่เดินไม่เดิน
นไม่รู้จะอ้อนกับใคร
ส่งไปไม่รู้อยู่ไหน
จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย
เล่นบรรยากาศไปที่เนี่ยที่เราเคยอยู่ด้วยกันเพื่อนทุกคนเศร้าไม่มีเบนแล้วเสาหลัก มองกว้างๆแล้วมอง เก้าอี้ที่มันชอบนั่ง ยังไม่ร้องอีกเหรออ๋อโอเคอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย รู้ไหมว่าใจมันวิว
เดินไปหาดอกไม้ที่เขาให้นิวอ่ะ
เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันโหยหา
มองไว้ก่อนอย่าเพิ่งหยิบ
เมื่อตอนที่เธอจากไป
นี่นะ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
หยิบขึ้นมา อุ้ยโทษ
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย
กอดไว้เลย
รู้ไหมรักมากแค่ไหน
อยากให้เป็นของเราอ่ะอย่าปิดตัวเอง
หัวใจฉันมีแต่เธอ คนเดียว
เพลงมันสั้นกว่าใน original ป่ะ ของน้องปั๋มเพลงสั้นมากเลยอ่ะ
3 นาทีค่ะ
อุ้ยต้นยืนนั่งได้สบาย
13
เนี่ยแค่นี้เองลงบล็อกเร็วมาก
จบตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ คนเดียว
ไม่รู้จะหนาว
เอาตอนที่ปอส่งก็ดีไม่เราเหมือนแบบ
ไม่รู้จะ
ออกจากห้วงผวังค์ออกวาง
ใคร
ไม่อยากทีมขี้แพ้แบบเนี้ย โอเคขอซ้อมปั๋มอีกทีหนึ่งเต็มๆขอซ้อมปั๋มอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวครูจะดูองค์รวม เปิดเพลงเลยทุกคนฟรีดป่ะ เดินตามนิดนึง มองสูงเลยปั๋ม เขาไปแล้ว จำให้ได้นะอันไหนส่งให้คนดูอันนี้ส่งให้เบนไป
รู้ไหมว่าใจมันวิว
วิวแค่ไหน
เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป
เบอร์หน้านี้ไม่กล้าบอกตรงๆ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย
บอกคนดู
รู้ไหมรักมากแค่ไหน
ดี
หัวใจฉันมีแต่เธอ
เดิน
รู้ไหมว่าคนคนนี้
เล่าเรื่องไป
มันเฝ้าแต่พร่ำแต่เพ้อ จะกินก็เห็นแต่หน้าเธอ
หลับข้างหลัง
จะนอนก็นอนไม่ได้
เรื่อยๆเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ
รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิด
ใกล้ชิดตรงไหนที่ไหนที่เราใกล้ชิด
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด
ต้องมาตั้งแต่ใกล้ชิดแล้วนะน้องปั๋ม
แต่ตอนนี้เธอจากไป
ห้องมันว่างเปล่าไหมไม่มีเขา
ใจเธอคงสับสน มันเหมือนกัน
ดี
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อ
ไม่รู้อยู่ไหนส่งไกลๆไปไหนวะ
น ไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย
มองบรรยากาศห้องสิห้องที่มันว่างเปล่าที่มันขาดเบนไป เดิน ใช้หัวเยอะๆปั๊มมันต้องเล่นใหญ่ มองรอบๆเงี้ยมองเงี้ย ยืนตรงกลาง เดี๋ยววิธีมันจะใหญ่มันจะพอดีแหละ
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อ
ส่งข้างหน้าส่งหลังฮอหลังฮอ
นไม่รู้จะอ้อนกับใคร
ส่งไกลๆดี
จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย รู้ไหมว่าใจมันเวว
ตอนนี้ยังไม่เห็นดอกไม้นะ
เมื่อตอนที่เธอบอกลา
เห็นดอกไม้
รู้ไหมว่าฉันโหยหา
อยากได้อยากเป็นเจ้าของอะโหยหาเนี่ย
เมื่อตอนที่เธอจากไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน หัวใจฉันมีแต่เธอ คนเดียว
กอดไว้นะ ปอส่งไลน์ให้หน่อยดิ ก็ดี ก็ดีไม่อยากสู้เราไม่อยากอยู่ทีมไอ้ขี้แพ้
ก็ดี
รู้สึกตัววางทั้งไม้ทั้ง
ไม่อยากสู้ก็ดี ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ในทีมที่มีแต่พวกขี้แพ้แบบนี้แล้วเหมือนกัน
เออดี อ่ะโอเคจบ
ฉัน
แน่ประมาณนี้น้องปั๋ม
<laughs> เป็นแต่ไม่รู้จะ